ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงของคุณนะคะ ก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานและดูคลิปนี้ให้จบสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณ และเป็นพลังงานของคุณภายใน 3 วันนี้นะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ 3 ใบมาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะ มาดูกันพี่หมอจะหลับตาเลือก พี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าไพ่จะออกอะไรนะทุกคน ดวงของคุณภายใน 3 วันนี้จะเป็นอย่างไร ว้าว ราชินีหนึ่งไม้เท้า คุณจะมีโชคมีดวงการงานดีรองานได้งาน การงานมีการขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานมีโอกาสดีๆ มีเรื่องราวดีๆ เข้ามาสำหรับคุณ คุณจะได้หยิบจับงานหลายทางเรื่องงานดีมากๆนะคะ ขึ้นไพ่เด็กถือดาบ ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยกับลูกน้องบริวารหน่อยนะ งานดีแต่ลูกน้องเหนื่อยก็พยายามควบคุมค่อยเป็นค่อยไป แต่เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยกับลูกน้องบริวารนู่นนี่นั่นต้องแก้ไขแค่นั้นเองนะ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่คุณแก้ไขได้ดูจากพลังงานนะ ว้าว ใบสุดท้ายได้เงินค่ะ ภายใน 3 วันนี้คุณรอเงินได้เงินนะ ที่อยู่อาศัยให้โชคนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านให้โชคนะคะ บางคนอาจจะได้หยิบจับเงินแสนหรือเงินล้านเลยทีเดียวภายใน 3 วันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบพลังงานของไพ่ชุดนี้ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ